หายกล้องหน่อยแล้ว อ่ะไม่พูดหรอวิดีโอ
อ้าว
อ๋อ
อ๋อสวัสดีครับ
วีโอเหรอ
เยี่ยมครับ สนุกครับ
สนุกมาก
สนุกมากเลยครับ
ยังไม่ถึง50 เมตรเลยนะ
เหลือแล้วครับ เหลืออีกสักครึ่งหนึ่งครับ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ เป็นแถว เดินครับเป็นแถว อย่าพูดหยาบคาย สวยมากเลยด้านหน้าเห็นไหม
โอ้ ระบบลาออก ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายแล้ว
เหนื่อยยัง
ยังครับ
อ่ะไปกันต่อ
Come on
สนุกครับ
ไปกันต่อ
ไม่ไปกันต่อ ไม่ไปกันต่อได้แล้วไหมเพื่อนไม่ต้องไปแล้ว
อ่ะเดินไปเร็ว
เข้าป่าดงดิบครับ เข้าป่ามาหาอะไรกิน เรา
เดินไปต่อ
ระวังเถาวัลย์เกี่ยวขานะคะ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเกี่ยวขาไปแล้ว
นายอันนั้น น้ำร่วงใช่ไหมนาย
กลับแล้วกลับกับเด็กแล้ว เอามาลูกมารายงานก่อน อย่าพูดอะไรที่ไม่ดีเนาะ ขอยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมา ตรงนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง เขาเนี้ยนครราชสีมา ฝั่งนู้นสระบุรีเนาะ ขั้นกันด้วยน้ำตกนะครับ
ไป
ครบไหม11 คน
ครับ
นี่
โอเคไม่น่าตกปลา ไม่น่าตกปลา
นี่น้อยน้อยน้อยขยะเราเอง
<laughs>
โอเค อันนี้ขวดน้ำเรานะนายอย่าทิ้ง
เก็บขยะในป่าได้กี่ชิ้นครับ
อย่าทิ้งนายขวดน้ำเราเรา
เก็บได้หลายบาทนะขายได้หลายบาทอยู่
<laughs> ไปครับกับค่ายเรา
ครับ
น้องนะอาไปแล้ว